นี่นะคะ หมูต้มของเราก็สุกแล้วก็ตักขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เราไปต้มเมื่อกี้ลงไปนะ คือว่าสูตรเนี้ยก็คือจะทดลองทำให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ย มันต้มสดๆแล้วก็เอามาทอดเลย ไม่มีการหมักไม่มีการอะไร มันจะเป็นยังไงออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็ตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆได้แล้วนะคะ เนื่องจากอานุภาพกระเด็นรุนแรงมากเลย อันนี้เราจะให้ดูอานุภาพของหมูสามชั้นกรอบของเรา เปียกแปรเลย เรามาดูส่วนผสมของเครื่องแกงขี้เหล็กของเรานะคะ จะมีนี่พริกแห้ง แล้วก็จะมีหัวหอมแดง แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็จะมีตะไคร้ พริกแกงอันนี้จะเน้นใส่หอมเยอะเป็นพิเศษนะคะ อาจจะไม่ได้ตำโชว์นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดภาพไปที่หมูกรอบดีกว่า เราจะไปตำหมูกรอบแล้วก็จะปล่อยให้น้อง เราจะไปทำหมูกรอบแล้วก็จะปล่อยให้น้องทำพริกแกงเนอะ นี่นะคะทุกคน เราก็กลับเอาด้านหนังลงไปทอดในกระทะแบบนี้นะ ให้ส่วนหนังเนี่ยเหลืองเป็นพิเศษ เพราะว่าเราจะเอาไปแกง เราจะไม่ได้เน้นส่วนอื่นนะคะ นี่นะคะ ในระหว่างที่เราทอดหมูกรอบไป เราก็มาดูสีนวลที่กองฟืนกัน มานอนรอตรงนี้ทุกวันเลย
รอหมูกรอบ
นอนรอหมูกรอบเหรอสีนวล สีนวลนี้ยิ่งโตยิ่งหล่อนะเนี่ย นี่นะคะ หมูกรอบของเราก็เดี๋ยวเอาขึ้นดีกว่านะคะ ขึ้นแล้วก็ไปหั่นกันนะตัดภาพมาที่พริกแกงนะคะ ทุกคนกำลังจะละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแกงโชว์กันเลยค่ะ มาขูดครก เอาพริกแกง น้ำพริกแกงใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใช้น้ำใบยะนางล้างครกนะคะ <laughs> น้ำล้างครกนี่ล้างขนาดนี้เลย ไปเลยนะ อ่ะ ขี้เหล็กที่เราต้มไว้แล้วนะ ใส่ลงไป ขึ้นตั้งเตากันเลยค่ะ ได้ยัง มาถ่ายนี่ หั่นหมูกรอบเมื่อกี้นะคะ นี่โชว์ให้ดู นี่ก็หมูกรอบที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไป นี่นะคะก็ใส่ผงชูรสกับน้ำปลาเมกะเชฟเหมือนเดิม หวังว่าสักวันหนึ่งเมกะเชฟจะเข้าเรา ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะ เราก็ยังหวังเหมือนเดิมว่าสักวันหนึ่งเมกะเชฟกับพี่ไม้จะเข้าเรา เพราะเราทำตั้งแต่คลิปแรกๆเลย นี่นะคะ วิธีเร่งไฟให้แรงก็พัดตรงช่องลมใต้ล่างของเตานะคะ ไฟก็จะแรงขึ้นมา ไฟก็จะแรงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นเทคนิคในการใช้เตาถ่านนะคะ นี่เป็นแกงขี้เหล็กของเราก็เดือดแล้วนะคะ เนี่ยหมูของเราก็ กับแกงขี้เหล็กและเครื่องปรุงของเราก็เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งก็จะได้ที่แล้วค่ะ อันนี้ เคี่ยวมาประมาณสัก10 นาทีได้แล้วนะคะ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็จะมาถึงแล้ว เราก็มาใส่ต้นหอมกับ นี่อันนี้คือต้นหอมของเรา แล้วก็คืออันนี้ก็คือ ใบแมงลักนะคะ หลังจากที่เราชิมรสตามชอบใจแล้ว เราก็นำใบแมงลักกับต้นหอมที่ให้ดูเมื่อกี้นี้มาใส่ลงไปในหม้อนะคะ ก็ การทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ใส่ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็คนเล็กน้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคงจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าขี้เหล็กเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่ง มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย แล้วก็ประกอบด้วยเครื่องแกงต่างๆ รวมไปถึงตัวใบแมงลัก หรือว่าจะเป็นตัวของต้นหอมก็แล้วแต่ก็เป็น ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้น ทุกคนลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้นี่หมูกรอบของเราก็จะไปอยู่ใน คือว่าถ้ายิ่งเคี่ยวก็จะยิ่งอร่อยนะคะ หมูกรอบกับตัวนี้ก็จะเข้ากัน ยิ่งดีเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ฝนตกเล็กน้อยนะคะ บรรยากาศด้านนอกของหน้าครัวเรา ท้องฟ้าฉ่ำฝนนะคะ ทานแกงขี้เหล็กร้อนๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน